สวัสดีครับ กระผม นายธนากรสุวรรณการ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งคณะกรรมการนักเรียน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วัตถุประสงค์ที่กระผมอยากเข้าร่วมโครงการยุวชนประชาธิปไตย คือผมต้องการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจ เรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้แก่ชุมชนและสังคมครับ
ซึ่งผมได้เผยแพร่ข่าวสารเกี่ยวกับความรู้เรื่องประชาธิปไตย และหน้าที่ของรัฐสภา ผ่านทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ก และ ติ๊กต็อก และมีการทดสอบความรู้หลังเข้าร่วมกิจกรรม ตัวอย่างกิจกรรมที่กระผมจัดขึ้นนะครับ หนึ่ง กิจกรรมค่ายอาสาส่งเสริมประชาธิปไตยเพื่อน้อง เพื่อจะให้น้องๆ ซึ่งเป็นอนาคตของประเทศไทยในวันข้างหน้า ได้มีความรู้เรื่องประชาธิปไตยอย่างถูกต้อง อีกทั้งยังให้ความรู้เรื่องประโยชน์ของการไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง หน้าที่ของรัฐสภา สอง ค่ายต้นกล้าประชาธิปไตย เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับสมัครคณะกรรมการนักเรียนครับ
สำหรับประโยชน์ของการอบรมยุวชนประชาธิปไตย ในฐานะที่ผมเป็นยุวชนประชาธิปไตย หรือเยาวชนคนรุ่นใหม่ กับผมจะนำความรู้ที่ได้อบรมมา เผยแพร่ให้ความรู้ความเข้าใจ เรื่องประชาธิปไตย ให้ประชาชนคนไทยได้รับรู้และตระหนักถึง เพื่อจะขับเคลื่อนประเทศไทยให้เจริญก้าวหน้า และเป็นแบบอย่างให้กับประเทศทั่วโลก ในรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้มีความแข็งแกร่ง มั่นคง และยั่งยืนตลอดไป ไม่ว่าวันนี้หรือวันข้างหน้ากระผมจะนำความรู้เรื่องประชาธิปไตย และกฎหมายที่มีขอให้ช่วยเหลือประชาชนคนไทยทุกคนครับ กระผมขอจบการแนะนำตัวเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ